สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีละครใหม่ของช่อง one31 มาแนะนำให้รู้จัก เป็นละครที่จับคู่ซุปตาลูกทุ่งขวัญใจมหาชน อย่างต่าย อรทัย และไผ่ พงศธร ให้โคจรกลับมาเจอกันอีกครั้ง ในละครสู้ชีวิตจากแดนอีสาน อย่างทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว กับเรื่องราวศึกชิงมรดกน้ำพริกพันล้าน ระหว่างพี่น้องสายเลือดพันธุ์ข้าวเหนียว ซึ่งการกลับมาเจอกันครั้งนี้ เป็นการพลิกบทบาทของทั้งต่าย อรทัย และไผ่ พงศธร จะยิ่งทวีความจิ้นปนหวาน และความแซ่บแบบยกกำลังสอง พร้อมเสริมทัพด้วยนักแสดง และนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง อาทิ ไข่มุกรุ่งรัตน์เหม็งพานิช ก้องวิทยาเทพทิพย์ อาร์ อาณัฐพลชุมแสง ณัฏฐ์ทิวไผ่งาม หญิงลีศรีจุมพล ลำยองหนองหินห่าว เมบัณฑิตาฐานวิเศษ ตรีชัยณรงค์ เปิ้ลจารุณี และก๊อฟเบญจพล เรื่องย่อทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว พอสังเขปนะคะ ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว เป็นเรื่องราวความขัดแย้ง ในธุรกิจข้าวเหนียวแปรรูป เมื่อเถ้าแก่บุญโฮมคำแพงกุล เจ้าของโรงงานข้าวเหนียวแปรรูป ได้เสียชีวิตลง พร้อมทิ้งพินัยกรรม ยกมรดกให้กับเจ้ย ลูกเมียน้อยของเถ้าแก่ จนสร้างความไม่พอใจ ให้กับบรรดาลูกคนอื่นๆ ทำให้พี่น้องทะเลาะกันอย่างรุนแรง ฟากพริม หลานสาวคนเดียวของเถ้าแก่บุญโฮม ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งบริหาร โดยมีอาชวิน เด็กกำพร้าที่เถ้าแก่อุปการะคอยช่วยเหลือ แต่พริมกลับถูกลอบทำร้าย จากคนที่ไม่หวังดี เจ้ยจึงว่าจ้างหมวดเคนเข้ามาปกป้อง งานนี้เรื่องสนุกสนานระเบิดเถิดเทิง จึงได้เริ่มต้นขึ้น พร้อมกับศึกระหว่างพี่น้องสายเลือดพันธุ์ข้าวเหนียว แต่จะม่วนซื่นอลหม่านขนาดไหน ติดตามได้ในละคร ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะคะ ทายาทพันธุ์ข้าวเหนียว เริ่มตอนแรก วันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ทางช่อง one31 ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่องครูไพวัลย์นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ